จีจี อ่ะดึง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 อ่ะเร็ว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 อ่ะเดินเดินเดินลูก เดินเดินเดินนางก็จะใส่กระโปรงนะคะ หนูน้อยชุดแดง นางก็จะใส่กระโปรงนะคะ อ่ะวิ่ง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 มานี่มานี่มานี่มาเลยมานี่ มาลูกมา ดึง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  แวะมาเล่นกับ น้องหมานะคะ อ่ะดึงดึงดึงอ่ะอ่ะมาลูกมามาเร็ว มาเร็ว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  มาลูกมาเข้ามามา เข้ามาเร็ว มาเลยอ่ะดึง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 อันนี้พ่อพันธุ์นะคะ พ่อพันธุ์นะคะพลอยสวยมานี่เร็วมา มาลูกมาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว เข้ามาเร็ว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 เข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามาเด้อ ดะดึงดึงอะดะดึงดึงอันนี้พ่อพันธุ์นะครับอันนี้แม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์